ราคา YouTube Premium จะอยู่แค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ
A few moments later.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนซื้อ YouTube Premium ในราคาแค่ สามสิบห้า บาทนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า ซึ่งในราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆ โอ้โห แล้วทำไมเน็ตเน็ตผมกากขนาดนี้แล้วเนี่ย ขึ้นสิ โอ้โห ทุกคนเน็ตกากมาก อ่า นี่นะครับทุกคน จะอยู่ที่ในราคาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนมาซื้อในเว็บนี้นะครับ ราคา YouTube Premium จะอยู่แค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาที่เว็บนี้ใหม่ๆ ก็สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใครสมัครไม่เป็นก็ไปหาดูคลิปเก่าๆผมนะครับ เคยสอนสมัครไว้แล้วนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธีการซื้อก็ให้ทุกคนไปที่เติมเงินเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนจำเป็นที่ต้องเติมเงินเข้าเว็บก่อนนะครับ ถึงจะสามารถซื้อได้นะครับ ให้ไปที่เติมเงินนะครับ เติมเงินเลยนี่ครับทุกคน ตัวนี้นะ เติมเงินแล้วก็ให้เลือกเป็นที่ซองของขวัญนะครับ พอทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนก็เอาลิงก์ซองของขวัญมาใส่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สมัครลิงก์ซองอั่งเปาไม่เป็นหรือซองของขวัญไม่เป็นนะครับ ให้ไปที่แอป True Money Wallet นะครับ ผมจะมาสอนสร้างนะครับ สอนสร้างลิงก์อั่งเปานะ ใครที่ไม่มีแอป True Money Wallet ก็ซื้อไม่ได้นะครับ อ่า ซื้อไม่ได้ เพราะธนาคารในเว็บนี้เขาปิดไว้นะครับ พอทุกคนเข้า พอทุกคนเข้า True Money Wallet มาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้เลย ให้จิ้มไปที่ซองของขวัญนะครับ อันนี้ใส่จำนวนเงินที่ทุกคนจะเติมเข้าเว็บนะครับ อ่า สมมติผมจะเติมสักสิบบาทนะครับ อันนี้ให้ใส่จำนวนคนนะครับ ใส่จำนวนคนไปแล้วก็กดสร้างซองนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยันได้เลยนะครับ อ่า กดยืนยัน อ่า ทุกคนกดยืนยันเสร็จแล้วทุกคนก็จะได้ลิงก์แบบนี้มานะครับ ให้กดคัดลอกนะครับ คัดลอกมา แล้วก็ให้กลับไปที่เว็บนะครับ อ่ะ พอทุกคนได้ลิงก์อั่งเปามาแล้วให้กดวานไป แล้วก็จิ้มที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดยืนยันการเติมนะครับ พอทุกคนเติมเสร็จแล้วทุกคนก็เลื่อนหา YouTube Premium ที่ทุกคนจะซื้อได้เลยนะครับ อ่า ผมก็ทำการซื้อให้ทุกคนดูไปเลยนะครับ ว่ามันได้จริงไหมนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนหา YouTube Premium นะครับสำหรับใครที่ซื้อครั้งแรกก็จะขึ้น YouTube Premium เลยนะครับ แต่อันนี้คือผมซื้อหลายครั้งแล้วนะครับ มันก็อาจจะขึ้นเยอะนิดนึงนะครับ จิ้มที่รายละเอียดนะครับ ทุกคนก็จะได้ลิงก์แบบนี้มานะครับ ให้กดเปิดได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ทุกคนก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนผมขอไม่กดนะครับ เพราะว่าผมมี YouTube Premium อยู่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะลาก็แป๊บนึงนะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากติดต่อเผื่อแบบเจอปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับทุกคนสำหรับช่องทางการติดต่อ Facebook Discord นะครับ